ชีวิตของคนเราเนี่ยนะถ้ามีถ้ามีอายุร้อยปีมันก็ได้มีโอกาสแค่ ได้มีส่วนร่วมในการทอดกฐินเนี่ยปีละครั้งเองนะเพราะฉะนั้นก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอย่าให้บุญนี้ผ่านไป นะอย่าให้โอกาสดีๆนี้ผ่านไปให้เรามาเก็บเกี่ยวบุญกุศลเนี่ยนะให้ทุกๆปีงานทอดกฐินเป็นงานต่อเติมแล้วก็พัฒนาปรับปรุงสถานที่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะหนึ่งปีก็จะได้มีการพัฒนาปรับปรุงกันสักครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักที่จะมาช่วยกันพัฒนาแล้วก็มาช่วยกันสร้างงานพระพุทธศาสนานะให้เจริญรุ่งเรืองในยุคของเรา ปีนี้นะวัดห้วยตองสักเองต้องปรับปรุงเรื่อง โรงครัวนะแล้วก็หอฉันพระภิกษุสามเณร ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีนะ ยังไม่เรียบร้อยนะก็ต้องต่อเติมแล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยแล้วก็สิ่งสำคัญก็ให้พร้อมใช้งาน นะเพราะว่าแต่ละปีก็จะมีพระภิกษุนะสามเณรจำนวนมากที่มาใช้ทั้งการอบรมนะสามเณรภาคฤดูร้อนและอบรมนะ สนับสนุนงานพุทธศาสนาก็มาใช้งานประโยชน์อย่างเต็มที่แล้วสิ่งสำคัญก็คือเยาวชนเนี่ย โรงเรียนต่างๆก็มาใช้ สถานที่แห่งนี้ในการอบรมส่งเสริมศีลธรรมคุณธรรม ก็ผลัดเปลี่ยนกันมาตลอดเพราะฉะนั้นโรงครัวก็เป็นที่ประกอบอาหารที่จะจัดเลี้ยงนะทั้งเยาวชนทั้งพระภิกษุสามเณร แล้วก็ผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรมนะก็ขอเชิญชวนนะมาร่วมงานกฐินในครั้งนี้ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีทำลานธรรมลานธรรมนี้ก็จะใช้ประกอบงานประเพณีต่างๆแล้วก็จะใช้นะสำหรับงานตักบาตรประจำปี หนึ่งพัน รูปทุกๆปีนะเพราะฉะนั้นก็จะได้บุญใหญ่ด้วยกันแล้วก็จะเป็นสถานที่จัดนิทรรศการพระพุทธศาสนานะให้เยาวชนได้มา ศึกษาพุทธประวัตินะแล้วก็มาศึกษาเรื่องศีลธรรมเรื่องกฎแห่งกรรมต่างๆนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นบุญใหญ่ให้กับผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการทอดกฐินในครั้งนี้ก็ขอเชิญชวนนะให้ทุกท่านนะมาร่วมกันทอดกฐินวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเป็นวันสุดท้ายเลยนะ เรื่องศีลธรรมเนี่ย มันสำคัญจริงๆนะเพราะว่าปัญหาเยาวชนเนี่ยนะอย่างที่เราทราบกันนะถ้าวันนี้เราไม่มาช่วยกันนะสร้างโรงพยาบาลรักษาจิตใจ ให้มีศีลมีธรรม วันข้างหน้าต้องลำบากแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย สังคมจะเป็นสุขได้นะพลเมือง นะเยาวชนต้องมีศีลมีธรรมเพราะฉะนั้นเราก็มาร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยนะอย่างน้อยก็นะงานกฐินนี่แหละนะมาช่วยกัน เติมเต็มนะให้สถานที่แห่งนี้เป็นโรงพยาบาลรักษาจิตใจ งานรักษาส่งเสริมศีลธรรมให้กับเยาวชนและคนในชาติของเราเนี่ยนะมีศีลมีธรรม ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆคน